สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับ ช่องแห่งการเรียนรู้ แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดย ครูอุดรสอนOnline ครับ ข่าวดีครับ รู้หรือยังนะครับว่าตอนนี้นะครับ Google Form สามารถที่จะ เลือก แบบ ตัวอักษรนะครับ หรือฟอนต์ ที่สวยๆนะครับที่ เป็น ตัวหนังสือศิลปะ ตัวหนังสือหนา ตัวหนังสือ ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ เลือกฟอนต์ได้แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น เรา มี ฟอร์มนะครับ Google Form นี่นะครับ ปกติแล้วนะครับ รูปแบบตัวหนังสือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ คราวนี้ Google มีให้เราเลือกแล้วนะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เราไป รับชมวิธีการเปลี่ยน ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับใน Google Form นะครับ เมื่อเราทำฟอร์มครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้มาที่ธีมนะครับ ปรับแต่งธีมนะครับ คลิกไปนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับ รูปแบบข้อความนะครับ ก็จะมีส่วน เดิมของเราเนี่ยแบบตัวหนังสือนี้นะครับ เรียกว่าโรโบโตนะครับ มีส่วนหัว มีคำถาม ส่วนคำถามนะครับ ส่วนข้อความ ครับเป็นแบบเดียวหมดเลย แต่ตอนนี้ มันขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่างส่วนหัวตัวนี้นะครับ ใบงานที่1มาตราตัวสะกดนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ มาตราตัวสะกดนะครับ ก็จะมี แบบ ตัวหนังสือนะครับ แบบฟอร์มขึ้นมาให้เรานะครับ อย่าง นี้นะครับ สมมติว่าเรามาที่ พร้อมเลยนะครับ พร้อม ครับก็จะมี ตัวบาง ครับ มีรีวิว แบบรูปแบบด้วยนะครับ แบบบางแบบนี้ครับ บางพิเศษ บางปกติ ปานกลาง กึ่งหนา หนา หนาพิเศษ ดำนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเอาพร้อมไหมครับ ก็พิมพ์สมมุติเราเอาจารย์เอาหนาพิเศษครับ คลิกครับ นี่ครับ ใบงานที่1มาตราตัวสะกด ก็เป็นหนาพิเศษแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคำถาม ก็คือส่วนนี้นะครับ เราก็ สามารถเลือกได้นะครับ เลือกสมมติว่าเลือกแบบ ไอติมนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวไอติม หรือเราไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียกเอาแบบอักษรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ครับ เพิ่มเติม ครับ เราก็ เลือก เลื่อนไปดูได้นะครับ เราจะเอาแบบ ตัวหนังสือแบบใดกันนะครับ ตาม ตัวอย่างนะครับตัวหนังสือ สมมุติเราจะเอาอะไรดี ค้นหา เอา สี ราชา ค้นหาครับ นี่นะครับ ศรีราชาตัวหนังสือแบบนี้ก็จะขึ้นมาทันทีครับ เราก็คลิกนะครับแล้วก็ ตกลงครับ นี่ครับตัวหนังสือเราก็จะเป็น ตัวแบบศรีราชานะครับ ดูคำถามครับ ดูข้อความเราจะเอา เพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ ก็มาคลิก ตรงนี้ครับ ถ้าเรา ไม่เอาส่วนที่ แบบอักษรที่เรามีนะครับเราก็เพิ่ม เหมือนกันนะครับกับส่วนหัวคำหรือคำถามนะครับ ก็ แบบอักษรนะครับโดยก็คลิกที่ ตัว A เครื่องหมายบวกนะครับแบบอักษรเพิ่มเติมครับ เพราะเราจะเอา ตัวอักษรพร้อมนะครับ เราก็พิมพ์ ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค้นหาครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ทันทีครับ เมื่อเราเลือกแล้วครับพร้อม ก็ตกลง ครับ ส่วนข้อความนะครับข้อความก็จะเป็น ตัวหนังสือ พร้อมนะครับ เวลาเรา พิมพ์ลงตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นวิธีการ นะครับในการ เลือก รูปแบบ ฟอนต์นะครับหรือตัวอักษร ที่ Google Form นะครับ ทำมาให้เราสามารถที่จะเลือก แบบอักษรตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตามที่เรามีฟอนต์ตัวหนังสือใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ครูอุดรสอนOnlineนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับให้ทุกท่านนำไปใช้ ในการ ทำข้อสอบออนไลน์ ทำแบบประเมินต่างๆจาก Google Form โดย เลือกฟอนต์ตัวอักษรได้เลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ